ขายอะไรก็รวยได้ปะวะ เปิดบ่อนก็รวยได้ปะวะ เออ ถ้าหากว่าจะพูดกันอะหลอกคนยังได้เลย ถ้าเราตั้งเป้าแค่ต้องรวย แล้วเราไม่มีความชัดเจนว่าเรารวยแบบไหน รวยยังไงทำไมเราเห็นคนอย่างตัว Richard Branson ที่เป็นเจ้าของสายการบิน Virgin เขาอายุขนาดนั้นนะทำไมไฟเขาแบบ คือมันดูออกอะของคนที่มีไฟกับคนไม่มีไฟ คือแบบตาเขามันยังลุกไฟด้วยความหิวด้วยความสงสัยด้วยความอยากจะสร้างมากขึ้นเนี่ยทำไมอะเขามีเคล็ดลับอะไรสำหรับเขาที่อายุ 70 กว่าที่เขามีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านทำไมเขายังต้องทำนู่นทำนี่ต้องสร้างนู่นสร้างนี่ ตอนนั้นที่เขาเปิดตัว Virgin Fitness พี่ก็แบบทำไมเขาต้องมาด้วย แค่เขาหายใจอ่ะน่าจะนาทีละหลายล้านแล้วอ่ะที่เงินเข้ากระเป๋าเขาทำไม เราก็เลยไปค้นพบว่าอ๋อก็เพราะเขาดีไซน์ให้ชีวิตของเขาและตัวธุรกิจของเขาอ่ะมันไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งศัพท์ที่พี่มาเรียนรู้ทีหลังก็คือว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นผู้สร้างอาณาจักรอย่างแท้จริง คือคนที่ทำงานสร้างธุรกิจสร้างชีวิตแบบที่สามารถจะสร้างสรรค์ได้อย่างไม่มีสิ้นสุด อันนี้คือชีวิตที่เราว่ามันสนุกกว่าว่ะ